สวัสดีครับกระแสไทยลีกครับวันนี้วันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 อยู่กับผมโกกระแสไทยลีกกลุ่มกระแสไทยลีกแอดไทย33เป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้าถ้าคุณเชียร์บอลเราคือเพื่อนกันโดยเฉพาะฟุตบอลไทยฟุตบอลนอกกระแสฟุตบอลลีกรองฟุตบอลเอเชียฟุตบอลเล็กๆครับอยู่ที่นี่เราจัดให้เอาวันนี้ไปดูคู่แรกนะครับ 17 นาฬิกา AFC แชมเปี้ยนลีกลีกเพจนัดสุดท้ายเซี่ยงไฮ้พอร์ตจากจีนจะเปิดบ้านรับการเยือนของอุนซานฮุนไดจากเกาหลีนะครับ คู่นี้เซี่ยงไฮ้พอร์ตตกรอบไปแล้ว7เกมไม่ชนะใครเลยเสมอ3แพ้4เจอกับอุนซานฮุนไดที่ต้องชนะไว้ก่อนแล้วไปลุ้นผลคู่อื่นให้เป็นใจนะครับเกรดบอลของอุนซานฮุนไดดูดีกว่าชัดเจนนะวันนี้เขามองว่าอุนซานฮุนไดบุกไปเยือนก็จริงแต่ดูเป็นต่ออยู่ผมชอบอุนซานฮุนไดนะผมว่า เซี่ยงไฮ้พอร์ตหมดแรงจูงใจไปแล้วแม้จะเล่นในบ้านก็ตามนะเชียร์ไปที่ทีมจากเกาหลีนะครับอุนซานฮุนไดคู่ที่2 17 นาฬิกาเหมือนกันเมลเบิร์นซิตี้เจอกับกังวอนนะเมลเบิร์นซิตี้นี่การันตีเข้ารอบเรียบร้อยแล้วเจอกับกังวอนที่จะต้องมีสัก1แต้มเป็นอย่างน้อยหรือว่าชนะไปเลยนะครับก็จะเข้ารอบทันทีคงมาเน้นสุดๆแล้วครับแล้วก็รอโต้กลับแต่เมลเบิร์นซิตี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเกมนี้ ถ้าไม่ชนะเนี่ยจะเจอกับบุรีรัมย์ถ้าชนะก็จะเจอกับทีมอื่นนะเงื่อนไขมันก็ตามผลของคู่เมื่อวานที่ผ่านมาผมมองว่าคู่นี้เมลเบิร์นซิตี้ก็คงพยายามเอาชนะแหละแต่ว่าเจอกังวอนมันก็ไม่ง่ายเพราะกังวอนก็ต้องลุ้นเข้ารอบเพราะฉะนั้นผมชอบกังวอนนะผมมองว่าจะบุกไปเสมอได้สำหรับคู่นี้นะทีนี้มาปิดท้ายหน้ากล้องกันที่ 19:15 น. AFC แชมเปี้ยนลีก2นัดที่2นะครับเทมปิเนสกับอองฮันฮานอยเทมปิเนสจากสิงคโปร์เกมแรกบุกแพ้ไปถึง0-4นะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านไม่มีทางเลือกต้องบุกแหลกนะครับน่ากลัวจะไปเข้าทางคองฮันฮานอยที่ตั้งรับแล้วก็รอโต้กลับอาจจะโดนเพิ่มอีกนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ยังชอบฮองฮันฮานอยนะผมมองดูแล้วเนี่ยอาจจะมียำซ้ำเข้าไปอีกนะเพราะฉะนั้นผมชอบทีมเยือนครับฮองฮันฮานอยก็วันนี้3คู่หน้ากล้องเนี่ยผมชอบไปที่อุนซานฮุนไดนะกังวอนนะครับแล้วก็คองฮันฮานอยนี่คือฟุตบอลเอเชีย3คู่ที่เอามาฝากกันวันนี้หน้ากล้องนะส่วนในกลุ่มยังมีอีกหลากหลายคู่ที่ติดตามกันนะครับก็สามารถติดตามกันได้ในกลุ่มของเรานะครับกระแสไทยลีกแอดไทย33เป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้าถ้าคุณเชียร์บอลเราคือเพื่อนกันครับ